มาติดตามประเด็นข่าวที่น่าสนใจนะครับทางออนไลน์จ้าวันนี้เราไปเริ่มกันที่เพจของข่าวสารอาเซียนกรมประชาสัมพันธ์ ฝากหมู่เฮาเตือน
เจ้า
เรื่องของการโดนจุ
อืมแหมม่อ
เป็นเรื่องที่มาแหมนะครับท่านผู้ชมเนี่ยแหละครับ
อ๋อ
สถานกงสุลใหญ่ณเมืองปีนัง บอกว่าพี่น้องคนไทยอาจจะถูกจุ คุณผู้ชมครับ จุนี่มันมาหลายรูปแบบ ล่าสุดอีกแล้วครับ อาจจะถูกจุว่าไปออกบูธขายครัวกับว่าการจัดแสดงต่างๆในประเทศมาเลเซีย
อุ้ยอืม
เนาะแต่ก่อนนี้มีจุขายครัวแต่บัดเดียวเนี่ย
อ่า จุขายครัว จุไปแอว
จุไปออกงาน
โอ
สถานก้งสุลใหญ่ณเมืองปีนังเลยนะครับ
เจ้า
แจ้งเตือนคนไทยว่าบดีไปหลงเป็นเหยื่อ เพราะอาจจะถูกจุไปออกบูธขายครัวกับว่าจัดการแสดงต่างๆในมาเลเซียโดยบ่ถูกกฎหมาย
เจ้า
ถ้าเปิ้นยับได้
อืม
ปรับหรือจำคุกที่ประเทศมาเลเซียเลยเนอร์
โอ
เพราะการไปออ้กบูธขายครัวต้องได้รับอนุญาตจากหน่วยงานมาเลเซีย มีรายชื่อของผู้ออกฮ้านกับว่าจัดแสดงอย่างถูกต้อง
เจ้า
บ่สามารถใช้เพียงสิทธิ์ในการเดินทางเข้าไปแอวในฐานะนักท่องเที่ยว
เจ้า
สมมุติเราบอกว่าเราจะไปแอวเนี่ย
อืม
ลักไปขายครัว
อ๋อ
จะมีความผิดเลยนะครับท่านผู้ชม
เจ้า
ในเรื่องนี้เองคงไม่ได้เฉพาะที่ประเทศมาเลเซียครับ
เจ้า
ทุกกุ๊กประเทศดีกว่า
แม่นอืออันนี้ก็เอามาเตือนกันตัวนะเจ้า
เนาะ ครับ
เพราะว่าถ้าเราได้หลวมตัวเข้าไป เราก็จะกลายเป็นผู้เสียหายที่ต้องบอกว่า
ครับ
เสียทั้งรายได้ เสียทั้งโอกาสในการเข้าไปเยือนมาเลเซียเลยนะ เพราะถ้ามีประวัติในการขึ้นทะเบียนว่าถูกจำคุกอย่างเงี้ย
อืม
ทำผิดกฎหมายบ้านของเปิ่นเนี่ยเจ้า เขาก็จะเสียสิทธิ์ณตรงนี้ออกไป ในอนาคตเนี่ยเรื่องการต่อยอดทางเศรษฐกิจเขาก็จะไม่ได้ไปออกบูธเป็นแต่เป็นว่าตัว อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เอามาเตือนกันนะเจ้า
ครับ